ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะมีลูกค้าส่งหัวฉีดมาจากกรุงเทพนะคันนายาวนะ มาให้ตรวจเช็คดูนะครับ เบื้องต้น ลูกค้าแจ้งว่าหัวฉีดเสียอยู่2หัวนะฮะ ต้องเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ เดี๋ยวเรามา test กันดูนะ หัวฉีดลูกค้าหน้าตาประมาณนี้นะครับมี mark มา2ต้นนะทำ mark ทำหนีมาแล้วอันนี้ผมจะเขียนไว้เป็น1 2 3 4นะฮะเรียงกันประมาณนี้นะ ต้นที่1ก่อนแก้ไขนะครับ เครื่องสั่น มาดูควัน โอเคควันไม่มี เครื่องสะดุดเร่งไม่ได้นะเครื่องสั่น ไหลกลับไม่ไหล ต้นที่2ก่อนแก้ไขนะ เครื่องติดง่ายมาดูควัน ควันไม่มีไหลกลับมาดู โอเคไหลกลับไม่ไหลนะฮะปกติต้นที่3ก่อนแก้ไขนะครับ โอเค เครื่องเดินนิ่งนะมาดูไหล ควันดำไม่มีมาดูไหลกลับนะ ไหลกลับพอประมาณ ที่4ก่อนแก้ไขนะครับ โอเคติดง่ายเครื่องเดินนิ่งนะ ดูเร่ง เร่งได้ควันไม่มีนะเร่งได้ปกติดูไหลกลับ ไหลกลับโอเค เดี๋ยวมาล้างทุกหัวนะ มาดูนะใบนะสูบหนึ่งต้นที่1นะก็คือต้นนี้ ต้นที่1โอเคนะมันเป็นรอยนิดๆนะ ต้นที่2 3 4ใบค่อนข้างจะโอเคนะไม่ค่อยมีปัญหาเข็มเขิมก็ดีนะ เดี๋ยวล้างแล้วก็ประกอบขึ้นเทสกันดู ต้นที่1อันนี้ล้างนะ ไม่หายนะสั่นนะ เร่งหน่วงไม่ขึ้น โอ้ไหลกลับพุ่งพวดเลยเรียบร้อยชุดซ่อมหัวฉีดไปละ ต้นที่1เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดซ่อมนะนี่ชุดซ่อมใหม่ เปลี่ยนชุดซ่อมนะมาดูต้นที่1นะ เครื่องติดง่ายแล้วไม่สั่นแล้วนะมาดูเร่ง โอเคเร่งได้ปกติแล้ว ไหลกลับ ผ่านนะ ต้นที่2ล้าง โอเค ดูนะ โอเคควันไม่ดำนะมาดูไหลกลับ ผ่านนะต้นที่2ต้นที่3ล้าง เครื่องติดง่ายนะมาดูควัน ควันไม่มีนะผ่านดูไหลกลับ โอเค ต้นที่4ล้าง เครื่องติดง่ายนะมาดูควัน ควันไม่มี ควันไม่มีมาดูไหลกลับนะ โอเคไหลกลับโอเคนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเตรียมตัวส่งกลับลูกค้านะก็จะมีเปลี่ยนชุดซ่อม1ต้นนะนอกนั้นล้าง3ต้นนะแล้วก็มี แหวนรองหัวฉีด4อันนะเตรียมตัวส่งกลับลูกค้านะคันนายาวนะ จบสวยๆนะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถTATAนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002
เรื่องรถTATAนึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อม จบที่เดียวนะจ๊ะ